สวัสดีครับลุงโอนะครับ อ่าในที่สุดก็มาแล้วครับ บอร์ดไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์ขนาด ห้า กิโลวัตต์อ่านี่อยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาแกะ ด้านในกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เขาแพ็ค กันกระแทกติดคำว่ากันกระระวังแตกมาให้อย่างดีนะครับ นี่ ลองดูซิว่า บอร์ดไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์ขนาด ห้า กิโลวัตต์เป็นยังไง อ๋อแพ็คลังมาสองชั้นเลยนะครับแล้วก็ยัดหนังสือพิมพ์มา ด้านข้างอันนี้ อ๋อมีของแถมมาด้วยครับแล้วก็มีแผ่นวงจร แล้วก็ หางปลาแล้วก็ไขควงเทสไฟนะครับแล้วก็มีขา ที่รองบอร์ดไม่ให้ติดกับแผ่นไม้หรือว่าแผ่นพื้นนะครับ ก็อันนี้แถมมาด้วยในกล่อง ก็มีกล่องหนึ่งด้านในครับอันนี้ลุงโอแกะ เพื่อ ได้ถ่ายคลิปง่ายนะครับเพราะว่าเอาคัตเตอร์กรีดไว้ก่อนนี่อันนี้คือกล่องด้านนอกนะครับ เอาคัตเตอร์กรีดไว้จะได้ใช้มือเดียวได้เวลาถ่ายคลิป ก็มีกล่องหนึ่งด้านในนี่ เปิดออกมา นี่บอร์ดอยู่ด้านในครับแล้วก็ มีกันกระแทก ปุ่ม เจ้าบอร์ดนี้อยู่นะครับ ค่อยๆจับขึ้นมา มีกันกระแทก ปุ่มแบบนี้เลย กันกระแทกอย่างหนานะครับ ขอตั้งบอร์ดนี้ก่อน เราไม่ควรจะตั้งบอร์ดสัมผัสกับพื้นโต๊ะหรือพื้นปูนนะครับ เพราะว่าที่เป็นบอร์ดนี้ มันจะมีลายพิมพ์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ อาจจะทำให้การช็อตหรือลัดวงจรได้ แล้วก็ ผมก็เอากระดาษลังนี้ลองไว้สักหน่อย ก็มาแกะ ติดท้ายทำอยู่มือเดียว มันก็จะลำบากหน่อยนะครับ ผมต้องเอาแผ่นกันกระแทกนี้ ออกไปก่อนต้องค่อยๆนะครับอ่าเพราะเขาเบาบางหน่อยเขาไม่ได้อยู่ในกล่อง นี่หยิบขึ้นมาแฟบแฟบนี่ หน้าตาของบอร์ดไฮโวลต์ห้ากิโลวัตต์ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะตรวจสอบสภาพภายนอกก่อน น่าจะเป็นของจีนนะครับมีภาษาจีนมาด้วย ของมันไม่โฟกัส ผมอ่านให้ฟังก็ได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ ห้า เค ดับเบิลยู ห้า กิโลวัตต์นะครับ แรงดันเข้าก็น่าจะเป็น สามร้อยยี่สิบถึง สี่ร้อยสามสิบนะครับอ่าเป็นแรงดันเป็นไฟ ดี ซี ครับขาเข้า ขาออกก็เป็น ไฟ เอ ซี มี L กับ N แล้วก็ มี ใบประกันก็ด้วยนะครับ นี่ก็ติดไว้ว่าเราซื้อเดือนไหนปีไหน ก็เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง ด้านนี้ก็เป็นฝาไฟออกนะครับ ก็เป็น เอ ซี เอ็น เอ ซี แอล ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นชัดไหมนะครับ ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน แล้วก็ไฟขาเข้าอยู่ด้านนี้ ไฟขาเข้าก็เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ก็จะเขียนว่า บวก ลบ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสแล้วพอเข้าใกล้เกิน นี่บวกลบ ก็คือไฟ ดี ซี ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองกันเจ้าบอร์ด High Volt Inverter ขนาด ห้า กิโลวัตต์ ด้านนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ต่อพัดลมนะครับ เขียนว่า ตัวเล็กมาก เขียนว่า สิบสอง โวลต์ครับ ถ้าผมดูไม่ผิด ศูนย์จุดห้า แอมป์ ตัวเล็ก อ๋อ เดี๋ยวผมลองซูมไปดูนะ นี่ อ่า พอซูมแล้วก็เห็นชัดครับ นี่ สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็น่าจะเป็นที่ จุดต่อพัดลม นี่ก็ไฟขาเข้า เอ ซี เอ็น เอ ซี แอล ดูอีกทีหนึ่ง ไปด้านนู้นอีกทีหนึ่งไปช้าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ไฟ ดี ซี High Volt เข้าไปแล้วดูว่าเขาจะ ไฟออกมา สองร้อยยี่สิบ นิ่งหรือเปล่า ด้านนี้ก็ไฟขาเข้าครับ มีบวกมีลบก็คือไฟ ดี ซี ที่มาจากแผงโซล่าเซลล์ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ ให้ดูกันเผื่อมีคนสนใจจะลองซื้อมาใช้งาน ก็เดี๋ยวลุงโอจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปต่อทดสอบการใช้งานกันครับ ตอนนี้ก็ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ต่อวงจรเรียบร้อย แต่ว่าก่อนที่เราจะปล่อยไฟเข้าระบบนี้ เราต้องเช็ค ให้ดีก่อนนะครับ ว่าเราต่อถูกต้องแล้วไฟ ดี ซี มันมีบวกมีลบนะครับเราก็ดูว่า แดงบวกดำลบ ถ้าเกิดเราต่อผิดขึ้นมานี้ พังทันทีนะครับ พังแน่นอน เดี๋ยวเราจะ มาดู ต้นทางก่อนครับไฟ ดี ซี ก็คือมาจากแผงโซล่าเซลล์ของน้องโอที่อยู่บนหลังคา สามร้อยสี่สิบ โวลต์ ต่อกัน เก้าแผงอนุกรมนะครับก็มาลงมาจากบนหลังคาก็มาที่คัทเอาท์ตัวนี้นะครับ เออก็อยากจะแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับ เมนของไฟโซล่าเซลล์ ผมแนะนำให้เป็นให้ใช้เป็นคัทเอาท์แบบนี้นะครับเพราะว่า ไฟ ดี ซี เขาเขาจะกระโดดได้ไกลกว่าไฟ เอ ซี นะครับจากที่ประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับ เพราะว่า เอฟ ซี บางคนบอกว่า เอ่อลุงโอพอผมสับเบรกเกอร์ ดี ซี สับแบบช้าๆนะครับ สับแบบช้าๆมันจะมีไฟกระชากขึ้นมาในตัวเบรกเกอร์ ดี ซี เลยนะครับ เพราะว่าไฟ ดี ซี นี้ระยะห่างแบบนี้นะครับเขาจะกระโดดได้ไกลกว่าไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี อยู่ใกล้กันแค่นี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ไฟ ดี ซี นี่มีปัญหาแน่นอนครับ ก็เลยแนะนำให้ใช้ คัทเอาท์แบบนี้นะครับ ผมใช้มาสองปีกว่าแล้วไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า ระยะห่างของเขาคันโยกเจ้า ทองเหลืองนี้นะครับ มันก็จะไกลจากจุดที่ ที่จะกระโดดมาได้นะครับ เขาไม่สามารถที่จะ หากันได้แน่นอน เพราะว่าระยะห่างเขาไกลมาก แต่ว่าตอนเราสับขึ้นสับลงเราก็สับให้เร็วเลยนะครับ อย่าสับช้าๆนะครับเพราะเดี๋ยวไฟจะกระโดดตามมานะครับแล้วจะดูน่ากลัวนะครับ ก็ เรามาดูตอนนี้ผมยังไม่สับขึ้นนะครับ เราก็มาเช็ควงจรก่อนว่าเราต่อถูกไหม ก็สีน้ำตาลนี้ผมสมมุติให้เป็นบวกนะครับ ก็เห็นไหมครับเข้าแดงบวก น้ำตาลเข้าแดงบวก สีฟ้าก็คือลบ ก็เข้าดำนี่ครับอ่านี่เราต่อถูกต้องแล้ว เรามั่นใจว่าถูกต้องแล้ว น้ำตาลบวกฟ้าลบ เราก็สับขึ้นไปเลยนะครับ นี่ สับขึ้นไปสับให้เร็วไปเลยครับ นี่ ไฟ ดี ซี จากบนหลังคาไฮโวลต์ก็วิ่งมาตามสายเส้นนี้ อ่าเราก็มาที่โต๊ะ ทำงานของน้องโอต่อนี่ มาต่อกับเบรกเกอร์ตัวนี้ก็คือ แดงบวกดำลบนะครับ เมื่อกี้ที่เรา ต่อที่คัทเอาท์ เราก็ดูว่านี่ผมเขียนไว้แล้ว ดี ซี High Volt แดงบวกดำลบมาเข้าบอร์ด High Volt ตรงนี้นะครับสำคัญ เรารู้แล้วว่าแดงบวกดำลบเราก็ต่อให้ให้ให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่านี่ นี่ก็คือแดงแดงบวกโนแดงบวก ดำดำลบนี่แม่เขาเขียน in บวก in ลบ แล้วก็แดงบวกก็ทางนี้ก็คือ in นะครับ ไฟเข้า แดงบวกดำลบโอเค เรามั่นใจแล้วว่า เราต่อถูกต้องอ่าเราก็มาดู ตรงนี้ถ้าเกิดต่อผิดนี้ก็เรียบร้อยครับ อวสาน บอร์ดไฮโวลต์แน่นอน ตรงนี้ ต้องดูไว้รอบคอบนะครับ แล้วก็ ไฟขาออกก็เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้ ก็มีขั้ว L กับ N เราก็ต่อเข้าไปนะ ผมให้ตรงแดงเป็น L แล้วก็ดำเป็น N แต่ว่าสายมันบังอยู่นะครับตอนนี้ มันบังอยู่ไอ้ขั้วนี้มันบังตัว L กับ N อยู่นะเราก็ต่อถูกต้องแล้ว ก็ต่อเข้ามาที่ปลั๊กไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ เดี๋ยวเรามาเริ่มปล่อยไฟตอนนี้แดด เริ่มมาแล้วครับ เมื่อกี้ฝนตกครับอพอลุงโอจะถ่ายคลิป ฝนตกแต่ว่านี่ฝนหยุดแล้วก็แดดเริ่มมา เราก็ได้โอกาส ถ่ายคลิปเลย ตอนนี้ต่อ ตัดระบบไฟโซล่าเซลล์มาด้านนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไฟบ้านให้ใช้แบตเตอรี่ไปก่อน ระหว่างลุงโอถ่ายทำคลิปอยู่ก็ อยากได้ เอ่อ ดี ซี High Volt มาตรงนี้อย่างเดียวเลยไม่ต้องไปขนานครับที่บ้านอยู่เพื่อเดี๋ยวจะทำให้แรงดันมันผิดเพี้ยนหรือว่า drop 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 ลงไปนะครับ อ่ะ เรามาปล่อยไฟ ดี ซี High Volt เข้าแผง High Volt กัน นี่ นี่เป็นเบรกเกอร์นะครับ ก็สับขึ้นไปเลยปั๊บ นี่สับให้เร็วๆไปเลย นี่เราปล่อยไฟมาแล้ว บอร์ด High Volt ดังคลิก แล้วก็มีแสงไฟขึ้นนะครับ นี่ครั้งแรกของน้องโอนะครับ ที่จะใช้ บอร์ด High Volt Inverter นะครับ อธิบายเรื่องบอร์ด High Volt Inverter นิดหนึ่งบอร์ด High Volt Inverter ก็คือบอร์ดที่อยู่ในเครื่องของอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับอ่าในเครื่องอินเวอร์เตอร์ของเรามันจะประกอบอยู่ ประมาณ สามสี่ ส่วนครับ อันนี้ก็คือหนึ่งใน หนึ่งในสี่ส่วนนั้นนะครับหนึ่งในสามส่วน ก็ในเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้ใช้กันอยู่ Off Grid Hybrid ก็มี บอร์ด High Volt อยู่ในนั้น แล้วก็มี เอ็ม พี พี ที อ่าอยู่ในนั้น แล้วมีตัว boost ไฟจากโซล่าเซลล์เพื่อ boost ไฟก่อนก่อนที่จ่ายให้บอร์ด High Volt นี่ให้ไฟมันนิ่ง ก็เท่าที่ลุงโอรู้ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างครับที่ ที่อยู่ในเครื่องอินเวอร์เตอร์ของเรา แต่นี้เรา แยกออกมานะครับหนึ่งในสามนั้นก็คือเจ้าหัวใจนี้เลยครับบอร์ด High Volt Inverter ตอนนี้เราก็ต่อไฟเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นที่เราต้องเช็คเลยก็คือไฟ High Volt ดี ซี นี่ผมก็ได้จ้ำสายไว้แล้วครับ ต่อกับมิเตอร์ ก็ตอนนี้ไฟ High Volt ดี ซี เข้ามา สามร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์ ก็เจ้าสายมิเตอร์นี้ก็สังเกตได้ว่าผมจะแปะสกอตเทปไว้นะครับหาเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนไหว ถ้าเกิด ขั้วบวกขั้วลบกับขั้วบวกนี้มาแตะกันเมื่อไหร่ก็ อันตรายนะครับ อาจจะเกิด ช็อตอย่างรุนแรงได้อ่าเราก็แปะไว้อย่าให้มันเลื่อนนะครับเผื่อมือเราไปโดน ตอนนี้ไฟไฮโวลต์จากแผงโซล่าเซลล์มา สามร้อยห้าสิบ กว่าโวลต์ครับสามร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดอ่ะ ก็เข้ามาที่บอร์ดไฮโวลต์ แปลงเป็นไฟ เอ ซี ให้เราได้ใช้งานกันเลยนะครับอ่านี่หลักการทำงานของเขา ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ นี้ เราไม่ได้ทำการผสมไฟอะไรนะครับ ตอนนี้ก็คือต่อไฟ ไฮโวลต์เพียวๆ มาเข้า เครื่อง ไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์นี้เพื่อเราจะทดสอบตัวเขานะครับ ว่าแรงดันจะ drop ไหมเวลาเราเปิดโหลดใช้งาน โหลดใช้งานก็เจ้าเก่านะครับ เพื่อนยากกาน้ำร้อน อันเดิมอ่าเดี๋ยวเรามาเช็ค ไฟขาออกกันก่อนนะครับก็เป็น เอ ซี ไฟกระแสสลับ ว่าจะได้กี่โวลต์ครับตอนนี้ตั้งอยู่ที่ย่านไฟ เอ ซี อยู่แล้ว เดี๋ยว ขอวัดหน่อยนะครับ ผมจับอยู่มือเดียว ต้องค่อยๆนี่ก็วัดที่ไฟขาออกของบอร์ด ไฮโวลต์นี่เลยนะครับ แดง L ดำ N มาดูกัน ก็ไฟขาออกเป็น สองร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับ เอ ซี นี่ไฟขาออกเราก็สามารถ นำเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟบ้านเราก็มาต่อปลั๊กที่เราต่อเข้ามาใช้งานได้เลย เดี๋ยวเรามา ดู นี่ไฟขาเข้า ดี ซี High Volt ก็ยังเท่าเดิมครับสามร้อยห้าสิบแปดโวลต์ตอนวันนี้ แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแดดอ่อนๆอ่าเดี๋ยวเรามาต่อเจ้าโหลดการน้ำร้อนในการประมาณหกร้อยวัตต์นะครับดูว่า แรงดัน High Volt ดี ซี เขาจะ drop ลงไหมนะครับเพราะว่า เจ้า บอร์ด High Volt เขาก็จะดึงไฟมา จ่ายให้โหลดนะครับอ่าเดี๋ยวก็มาเสียบกันเลย เสียบไฟเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟ การน้ำร้อนแล้วก็สังเกต เจ้ามิเตอร์แรงดัน ดี ซี นะครับ ให้ดูมุมกว้าง ปุ๊บ เสียบเข้าไปแล้ว นะครับ แรงดันตกมาทันทีเลยครับเพราะว่าบอร์ดไฮโวลต์เขาดึงแรงดัน ดี ซี ไฮโวลต์ เพื่อมาจ่ายให้โหลด เหลือสามร้อยสิบเอ็ดโวลต์ กาน้ำร้อนไฟแดงกาน้ำร้อนเริ่มทำงานนะครับก็ดึงโหลดมา ดึงไฟมาจ่ายให้โหลด ก็มาดูอีกทีหนึ่ง จากสามร้อยห้าสิบแปดโวลต์ลดลงมาเหลือ สามร้อยสิบสองโวลต์นะครับเพราะว่าเราใช้โหลด ค่อนข้างจะเยอะก็คือก็เป็นปัญหาของบอร์ดไฮโวลต์นะครับ ที่ ที่โอ้ตัวเตรียม เป็นปัญหาก็คือแรงดัน ดี ซี ไฮโวลต์ก็จะ drop ลงมา เมื่อเราต่อโหลดใช้งานเยอะๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาเพราะว่า บอร์ดไฮโวลต์เขารองรับแรงดันอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดู ที่เขาจะทำงานได้ มีประสิทธิภาพนะครับสามร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้นไปจนถึงสี่ร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ถ้าให้ดีก็อยู่กลางๆประมาณสามร้อยห้าสิบโวลต์ เราต้องรักษาแรงดัน ไฟ ดี ซี นี่ตอนนี้แต่ว่าแดด วันนี้อ่อนมากครับฝนตกเพิ่งหยุดเมื่อกี้ตอนนี้ก็แรงดันตกมาที่ สามร้อยสิบสี่โวลต์แต่ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ก็ยังทำงานได้อยู่ น้ำร้อนก็ยัง แดงอยู่ก็ อันนี้คือเราต่อเฉพาะบอร์ดไฮโวลต์อย่างเดียวนะครับก็แรงดันก็จะตก แต่ถ้าเดี๋ยวคลิปต่อไป เราก็จะต่อแบบผสมไฟนะครับก็คือ ใช้เจ้าไดโอดบิด มาช่วยผสมไฟก่อนที่จะ จ่ายเข้า บอร์ดไฮโวลต์เป็นเป็น ดี ซี ไฮโวลต์ตรงนี้นะครับก็มีเจ้าไดโอด bridge ที่ลุงโอเคย ทำคลิปไปครั้งก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบ เจ้า นี่ เจ้าสองตัวนี้ ก็สามารถผสมไฟก็คือไดโอดบิดนะครับสองตัวนี้มาผสมไฟก่อนที่จะเข้า บอร์ดไฮโวลต์ตรงนี้ครับพอเป็นไฟ ดี ซี ไฮโวลต์แล้วก็เอาไฟบ้าน มาเข้าจุดนี้แล้วก็เอาไฟ ดี ซี ไฮโวลต์เข้าจุดนี้แล้วก็ขนานกัน ออกมาตรงนี้มันสลับหัวกันอยู่ครับนี่ตามนี้แบบนี้ เข้าไปแบบนี้แล้วก็ต่อเข้าสองจุดนี้ก็ต่อเข้าบอร์ดไฮโวลต์อันนี้ก็คือเป็นการผสมไฟ แบบหนึ่งที่สามารถช่วยให้บอร์ด ไฮโวลต์ทำงาน ได้อย่างเสถียรขึ้น แต่ก็ยังมีอีก แบบนึงครับที่จะสามารถทำให้ได้ดีกว่านี้ก็คือ มีบอร์ด พี เอฟ ซี อ่าอีกตัวหนึ่งมา ต่อไฟบ้านเข้าบอร์ด พี เอฟ ซี แล้วก็ออกจาก พี เอฟ ซี มาเข้าบอร์ดไฮโวลต์นะครับแปลงมาเป็น ดี ซี ไฮโวลต์ บอร์ด พี เอฟ ซี นี้ทำหน้าที่อะไร ก็คือช่วยรักษาแรงดัน ดี ซี ที่ปล่อยมาให้บอร์ดไฮโวลต์นะครับในเมื่อแดดหุบฝนตก ไฟฝั่งโซล่าเซลล์จ่ายมาไม่พอก็จะดึงไฟจาก พี เอฟ ซี นี้มาช่วยนะครับ บอร์ด พี เอฟ ซี นี้ลุงโอกำลังสั่งซื้อไปแล้วนะครับของกำลังส่งมา ก็เดี๋ยวบอร์ด พี เอฟ ซี มาถึงเดี๋ยวก็จะนำมารีวิวแล้วก็ต่อใช้งานกันให้ อีกทีหนึ่งนะครับก็กด ติดตามไว้ครับเดี๋ยวบอร์ด พี เอฟ ซี มาเราก็มาทดลองกันอ่าอันนี้ก็ วันนี้ก็ทดลองบอร์ดไฮโวลต์ไปก่อน โอเคตอนนี้ก็ทำงาน ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเงียบสนิท นี่แดดมาแดดเพิ่มมานิดนึงแรงดันไฮโวลต์ก็จะเพิ่มตามความเข้มของแสงแดดนะครับนี่เพิ่มมาเป็นสามร้อยสิบเก้า สามร้อยยี่สิบ นี่ผมเสียบไว้แบบนี้จะได้สะดวกเวลาถ่ายคลิปนะครับ ได้มือจะได้ไม่ต้องไป จิ้มอยู่เพราะว่าไฟไฮโวลต์นี่ค่อนข้างอันตรายนะครับ แดงบวกน้ำลบถ้าเกิดชนกันเมื่อไหร่ก็ อาร์คอย่างรุนแรง ตอนนี้ กาน้ำร้อนก็ทำงานเริ่มร้อนแล้วนะครับ น้ำร้อนก็ทำงานอย่างปกติหกร้อยวัตต์ อ่าเดี๋ยวเรามาวัดกระแส เดี๋ยวมาวัดกระแสกับแอมมิเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอหมุนไปที่ การวัดกระแส นี่วัดกระแส เอ่อ เอ ซี นี่ ปรับเป็นการวัดกระแส เอ ซี แล้วก็คล้องไปที่สายนี้เลยนะครับ ว่าการน้ำร้อนเขากินกระแสอยู่ที่กี่แอมป์ นี่ครับให้เห็นกระแสที่เขาดึงไปใช้นะครับ สองจุดหก แอมป์ เอ ซี นะครับ สองจุดหก แอมป์ก็คือ เจ้าการน้ำร้อนดึง กระแสไฟไปใช้ก็คือจ่ายผ่านเจ้า ปลั๊กตัวนี้นะครับที่ บอร์ดไฮโวลต์จ่ายให้โหลดอยู่ตอนนี้นะครับที่เรา ทำการทดลองขึ้นมานี่ก็จ่ายได้นิ่งนะครับไฟก็ โอเคอยู่ นี่แดดเข้มขึ้นมาหน่อยก็ แรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นสามร้อย ยี่สิบสี่โวลต์ ก็ทำงานได้ โอเคครับสำหรับบอร์ดไฮโวลต์รุ่นนี้ เอามาทดลองกัน ถ้าใครสนใจบอร์ดไฮโวลต์นี้ก็เดี๋ยวลุงโอจะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปกด ดูก็พิจารณากันดูครับ จะซื้อหามาทดลองจะมาใช้งาน ก็ กดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวลุงโอจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็มีทดลองอะไรอีก ก็น่าจะประมาณนี้ครับใช้งานได้อย่างดีแรงดันเพิ่มขึ้นแล้วแสงแดด เพิ่มขึ้น ค่าน้ำร้อนก็ทำงานปกติ ก็หอมีเพิ่มเติมนิดนึงก็ ทางร้านก็จะแนะนำมานะครับว่าให้ ต่อพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับถ้าเกิดเราใช้งานอย่างต่อเนื่อง ก็ซิงค์นี้ก็อาจจะ ร้อนได้ อันนี้ก็เขาเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ ก็มีพัดลมช่วยระบายความร้อนก็จะได้ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับให้ดูหน้าตาครับเผื่อบางคนกำลังพิจารณาจะลองซื้อบอร์ดไฮโวลต์มาเล่นดู ก็ ทดลองกันดูนะครับนี่บอร์ดไฮโวลต์ตัวแรกของลุงโอนะครับนี่ ตอนทดลองผมก็จะต่อขานี้ด้วยนะขานี้ก็แถมมาให้นะครับนี่เพื่อไม่ให้แผ่นปิ้น ด้านล่างก็ติดกับโต๊ะนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการช็อตหรือว่าลัดวงจรได้ ก็มีขานี้ ยกขึ้นมาจากพื้นนะครับ ตอนเราใช้งานก็ควรที่จะ ติดตั้งเจ้าขาพลาสติกนี้ไว้ด้วยนะครับเขาแถมมาให้สี่อัน แล้วก็ น็อตก็แถมมาให้ครับ อย่างที่ที่ต้นคลิปครับก็ให้ดูแล้วว่า เขาแถมอะไรมาบ้าง ตอนนี้ก็ยังกินกระแสอยู่ สองจุดหก แอมป์ค่าน้ำร้อนก็ ใกล้จะเดือดแล้วนะครับ มาดูแรงดัน ไฮโวลต์ก็เพิ่มขึ้นครับพอแดด ความเข้มของแดดเพิ่มขึ้นตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับทำทดปีทดลองอยู่ แต่ว่าเมฆเยอะมากครับก็แดด มาไม่เต็มที่ครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ นี่นี่เริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไป ก็เราจะมาทดลอง ผสมไฟกันดูนะครับ ก็คือใช้ เจ้าไดโอดบิดที่ลุงโอมีอยู่เมื่อกี้ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ ระหว่างรอ เอ่อบอร์ด พี เอฟ ซี มาก็เราจะทดลอง ผสมไฟกับเจ้าไดโอดบิดดูว่า แรงดันที่มาจากไฟบ้านจะตกลงไหมเมื่อเราต่อใช้โหลดนะครับ โอเค ก็น่าจะ ได้ประโยชน์พอสมควรครับสำหรับคลิปนี้ก็ใช้งานไม่ยากครับสำหรับคนที่สนใจจะซื้อมาใช้งานอยู่ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ลุงโอทดลองให้ดู ก็ย้ำอีกทีครับยังมีมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับบอร์ดไฮโวลต์ตัวนี้ เดี๋ยวลุงโอจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา ย